เสาร์นี้พร้อมเดือดรถถังอนาโตลีนำทัพแสดงศึก ONE 169 รายการสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี เตรียมกระหึ่มลุมพินี ONE จัดงานแถลงข่าวประกาศความยิ่งใหญ่ศึก ONE 169 ที่โยกจากเมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกา กลับมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ชมสดพร้อมกันกว่า 190 ประเทศทั่วโลก ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับช่วงเช้าเวลาไทยคัดสรรนักสู้ระดับท็อป ขึ้นสังเวียนมอบความมัน เป็นของขวัญแฟนกำปั้นส่งท้ายปี 67 การันตีเดือดทุกคู่พร้อมเผยแผนการจัดแข่งขันปี 2568 สุดยิ่งใหญ่
ครับก็สำหรับรายการวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็สำหรับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับผมก็เต็มที่ครับผมเตรียมตัวแล้วก็ทำร่างกายมาอย่างดีครับเพื่อจะรักษาแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเราไว้นานๆครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ความพร้อม 100% แล้วครับ เดี๋ยวใกล้ๆกลับแล้วครับ เขายังไม่เล่าอะไรนะ
นะครับความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ความพร้อมก็ 100% เต็มครับผมรอวันเสาร์อย่างเดียวครับ
ครับอย่างวันนี้เจอคู่ต่อสู้อะครับเรามีความกลัวอะไรยังไงครับ
สำหรับคู่ต่อสู้ที่เจอวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ
ครับแล้วความสนุกที่เราจะได้เจออะครับกับคู่อื่นด้วยครับเป็นไงบ้าง
แน่นอนครับก็วันจัดเมื่อไหร่จัดที่ไหนสนุกแน่นอนครับรายการวันแชมเปี้ยนชิพทุกครั้งครับจัดดูเดือดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าคู่มวยทุกคู่จะไม่สนุกสนุกทุกคู่ครับผม
ครั้งนี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกนะครับ
ก็เราไม่ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าครับเราจะอยู่ในเกมของเราจะ อยู่ที่ว่าเขาจะเสียเปรียบให้เรายกไหนเราก็จะพยายามทำยกนั้นให้ได้ครับ
คิดว่าสิ่งที่เราได้เปรียบ จุดแข็งของเรา
จุดแข็งนะครับการที่จะชกกับเจคอบสมิธนะครับจุดแข็งของผมผมคิดว่าผมจะ แก้ไขสถานการณ์บนเวที ได้เร็วกว่าเจคอบสมิธครับ
คราวนี้ชกในบ้านเราเองด้วย คิดว่าตรงนี้จะเป็นแบบจุดเสียได้เปรียบเสียเปรียบยังไงเกี่ยวกับแรงเชียร์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยมีส่วนไหม
เอาจริงๆผม ไม่ค่อยชอบต่อยที่บ้านเกิดนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ผมชอบคิดในแง่ลบไปก่อนเพราะผมคิดว่า คนอื่นอาจจะมั่นใจตัวเองสูงแต่ผมเป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจตัวเองทุกไฟต์ตั้งแต่ต่อยตั้งแต่เล็กยันโตผมเป็นคนยิ่งชก บ้านเกิดเราเนี่ยผมเป็นคนที่ คิดในแง่ลบตรงที่ว่าถ้าเราแพ้ ท่ามกลางกองเชียร์คนไทย ประเทศไทยจะเสียใจแค่ไหนอะไรเงี้ยผมคิดไปแง่ลบก่อนนะครับ ทุกๆไฟต์ครับผมก็เลยแบบ จะกดดันตัวเองมากกว่าที่ชกในบ้านต่างกับที่ผมไปชกเมืองนอกครับผม สบายๆครับไม่เคยเครียดไม่เคยกดดันอะไรเลยเพราะว่าเราตัวแทนคนไทยไปชกต่างแดน ผมคิดว่าผมสามารถโชว์สปิริตในรูปแบบมวยไทยของผมเนี่ยได้ดีมากๆครับ
คราวนี้จะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองได้
แสดงว่าครั้งนี้ก็กังวล
อะไรนะครับเอาทีละคน
อ่ะได้
แสดงว่าครั้งนี้ก็ยังกังวลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ในชกบ้านเกิดทุกครั้งก็กังวลทุกครั้งแต่ก็เต็มที่ทุกไฟครับ
คิดว่าจะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองตรงนี้ได้ไหม
เราต้องผ่านไปได้ครับไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับ
อยากให้พูดถึงน้ำหนักครับเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกิโลนึงครับก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาครับเดี๋ยวเราก็กินน้ำวัดค่าน้ำแล้วก็พอดีครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับ
ไม่ได้กังวลครับผม
พอสุดท้ายครับอยากให้ฝากเวทีนี้หน่อยครับที่เราจะได้เจอกัน
ครับก็อยากฝากแฟนมวยทุกท่านครับแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะครับ ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทผมก็อยากจะรักษาเข็มขัดนี้ไว้นานที่สุดให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับผม